สบายดี adi, พี่น้องมาปบกับแสงดาวแซนด์ในส่วงแรงๆพี่น้องตะเวนอ่อนๆอันนี้ล nah านทรายพามาปิดมงโมพี่น้องสุกเตียนนะนะสุกบ่เอาหมากได้แน่แขกหอยนะเชี่วหมากได้ไปไปปิดเชี่วหมากได้ก็ได้ไน้บางหนึ่งเลยเนาะด้วยแต่ว่า มันเป็นใบได้หมากมนสุกนี่ยเครื่องเน่าเน่าสุกบ่อยฮะจัางแล้วป้านข่อยสีหูเนาะบ้านข่อยสเคยปลูกงูสุกบ่อยเห็นได้ได้จังสีหูว่ามันสีสุกสุกบ่อนั่นสุกเนาะเอาจากหมาก ได้จักมากเลยอันนั้นนะกช็คสอบมั <okay. S 1> so ้ยจ mm ีเ hmm. ช ouais mm ็คสอบพู hmm. mm ้น hmm. huh? uh ่ะ huh. ด <mons> ้ยก oh, mm ัน hmm. ยังวะยังครบยังครบเออพึ่งดีดีที่ยังครบโอ้ยเอาใส่ยังอันน่ะเบิดแล้วตัวสุกน่ะอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด bớt là bò tôi sụp nè bớt thôi nè mà liệu cũng <bông> mô với nó làm sai liệu cũng mua hay men đây bông mua là kiếp sali bà nè cho phù hướng vô chân nhảy mà mô nè <laughs> <laughs> hả hướng hướng xong đấy chân nhảy nè ไอ้เฮงลานไซเลือกให้พี่น้องสองหมากทั้งห้าสุกเพื่อนวะเอาแบบได้นะมังซาี่นะหมากตัวสุกหมากตัวเลือ้ยงนะแม่นี่มันสุกนะมันสุกเลยชิต้มยุกฮะต้มเฮงยังมันสุกเลยพ่อแม่นะ บต้มกินบ่ไปเที่ยงบอกินบ่มักสรีตัวมันเลืองน่ะบต้มกัญาเนาะกัะจังว่าะแล้วมันชุกเลยสีต้มมันหิยังคามืชุกมันคือสีเหลืองบามืนข้ามื้ามือข้ามื้ามื้าม นี่ยใช้ฉีกแบตเตรี่ได้มาเดียวนะร้ยะาย,ายตียนั่นน่ะนี่มันสีชุกอยู่บ่จะเลื่อ้ค่อยนี่ช่องหมากนี่บ่มันสีกชุกอยุ่นี่ช่องหมากนี่ช,ชุกบ่ช,กบชุกแล้วเอามือตอมเนะเาะโอ้ยเอามือตมเพื่อมาฮะบ่ะบะ เออขอสีเมื่อผ้าเบิ้งบักโม่ก็ได้คือว่าตัวเครื่องมันเน่าเน่าก็ได้จังเลยบอกมาอย่างนี้ก็กจ,จะปลูกไงบอปลูกลายแท้ฮะเฮ้ยบอกว่ามันซุกติ่ห่วยจักแล้วมันซุกอีรีบจักนี่อเอาเบิ้งดูเอามาแกะเบิ้งดูพอกินแล้วบอจัก Nè mừng mừng súp bò. Súp không súp cơm cả bò. Mẹ ăn đi mừng súp. Súp Súp là tôm như bò bà đi. Hừ, bò tôm kì lơi lẹ. Bò kì lơi bò. Kì lơi. Chỉ bò nhung thong bò. Hả? Hả? Mình chỉ bò nhung thong bò. Bò nhung. Bò nhung. À, đóc Không khỏi bò trắng nó. Khỏi cả bò khơi phụ. Hàng ao này mẹ. กางเอาโลด,ด,ด,ดลานใส่เก็บสลีพี่น้องมันสุกเพื่อนว่ามันเลื้ยงแล้วมันสุกเลยปวดตรงตุ้มเพื่อนว่าบูกและเพิ่นเพื่อนยี่ร่อ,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 อนแล้วบูกบบู๊ก็จะบูกแบบนี้ แคปลูกมาปลูกบ้านนั่นแหละทางพี่น้องลานไส้ของบ่าแม่นปลูกเพื่อนบ้ปลู่น,นมามันทางห้างน่นนี่อีร้อยปลูกอี้อยก็คือน้องซาลาพี่น้องเล่นน้ำกันก็นกนเลยอีร้อยอีร้อยเพื่อนเป็นละซาวก็ยังเอื่อี้อยเลือกดีๆดเด้อวันนี้มึงมูเด้อ โอ้หมังใหญ่ๆนั่นแหละให้ลุงก็ได้ก็เสียวหมังน้อยใช่เนาะไล้มือเอาแมนก็กินไลยมือเอาเลยเนาะเพื่อจะกินมือเดียวกินมือเดียวก็ท้องเตะเลยเนาะเอามาวันนี้แสงดาวก็สิได้จบคลิปน้องพี่น้องหาเลือกบองโมเมื่อตอนเม่ใหญ่ก่อนพี่น้อง